True Money Wallet กู้ได้สูงสุด 400,000 บาท กู้เงินสูงสุด 400,000 บาทบนแอป True Money Wallet กับสินเชื่อเงินด่วน KKP Cash Now สินเชื่อส่วนบุคคล KKP Cash Now คือสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับของธนาคารเกียรตินาคินภัทร จำกัด มหาชน เสนอให้แก่บุคคลทั่วไปในรูปแบบวงเงินผ่อนชำระเป็นงวดๆ เทอมโลน โดยไม่ต้องใช้ทรัพย์สินหรือบุคคลค้ำประกัน ซึ่งยอดเงินที่ได้รับจะเท่ากับวงเงินที่ได้รับอนุมัติหักด้วยค่าอากรแสตมป์ 0.05% ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท โดยมีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปี โดยคำนวณดอกเบี้ยรายวันแบบลดต้นลดดอก ทั้งนี้การกำหนดอัตราดอกเบี้ยจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด ส่วนการอนุมัติสินเชื่อนั้นจะดำเนินการภายใน 2 วันทำการ นับแต่เวลาที่ธนาคารได้รับเอกสารที่ถูกต้องและครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด True Money Wallet 100% ออนไลน์ สมัครง่ายๆผ่านแอป วงเงินสูงสุดถึง 400,000 บาท ผ่อนยาวๆสูงสุด 60 เดือน อนุมัติปั๊บ รับเงินเข้า Wallet ทันที คุณสมบัติผู้สมัคร ลูกค้าที่มีบัญชี True Money Wallet สัญชาติไทย อายุพนักงานประจำ อายุ 20-60 ปี เจ้าของกิจการและอาชีพอิสระ อายุ 20-65 ปี รายได้ต่อเดือนขั้นต่ำ 10,000 บาท อายุงานขั้นต่ำ 4 เดือน สำหรับพนักงานประจำ เอกสารประกอบการสมัคร อัปโหลดผ่านแอป ผู้ที่มีรายได้ประจำ เช่น พนักงานบริษัท ข้าราชการ สลิปเงินเดือนที่แสดงรายได้เดือนล่าสุด เจ้าของกิจการและอาชีพอิสระ รายการเดินบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนล่าสุด สำหรับเจ้าของกิจการ หากอัปโหลดทะเบียนการค้าหรือหนังสือรับรองบริษัท จะได้รับพิจารณาวงเงินเพิ่มเติม 4 สเต็ปง่ายๆ เริ่มต้นใช้บริการ 1. คลิกแบนเนอร์หรือไอคอนสินเชื่อ KKP Cash Now บนแอป True Money 2. กรอกข้อมูลใบสมัครสินเชื่อ KKP Cash Now 3. ยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์ 7-Eleven ทั่วประเทศหรือตู้ True Money 4. อัปโหลดเอกสารแสดงรายได้ ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อได้ทาง KKP Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 02 165 5555 ทุกวันเวลา 7 น.ถึง 20 น.หรือที่ธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศ